สวัสดีครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับนอนตายเลียดอยู่นี่แม่นลูก
สวัสดีครับ
นอนตายเลียดอยู่แม่นลูกพี่ครับ เอาแต่มาฮอดเมื่อยเลียดปวดหัว กินยา กินยาอะไรบ้างครับ
ได้กินได้หยังบ่
กินยาอันเนี่ย
ใส่แมสใส่หยังบ่ไปทางพู้น
ใส่ใส่
เออ
ล้างมือล้างหยังครบเบิด
อืม จกดากดมพร้อมบ่
กิน กินยาทันใจจกยากดมเลย มาฮอดแต่เหิงนี่ฮอดแต่ดนไป
เที่ยงเที่ยงมาฮอดเที่ยง
ปาด
นอนเล่น
อันนี้ว่าแต่ฮอดวังคำนี่ ก็ได้หลังเวทีเฮา พูนน้อง
พาพี่น้องเบิ่งหลังเวที บรรยากาศ
เขาคือสิเบิ่งเบิดแล้วล่ะบ่ไปดอกบ่เป็นหยังดอกเบิ่งน้องป่าอยู่นี่ล่ะ
โอ้
ข้างหลังเป็นหนองสระ นะครับ ข้างนี้เป็นอาจารย์นักดนตรีผูกเปียนอนอยู่นี่ นั่งจ่ายจี้จ่อยกับพี่น้องซื่อๆนี่ล่ะปานไล่สดเพิ่นนี่เด้อนี่ เบิ่งผู้เพิ่นสะเบือนซั่นดอกโหลดคลิปบ่ทันแล้วอยู่
โหลดคลิป โหลดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มาฮอดก่อนหมู่ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนหมู่
แต่ว่าข้อยบ่ไปดอกเวทีคือสิถ่ายหลายคนแล้วซั่นดอก
อืมแม่ติ๋มมาไปแม่ติ๋มมาไป
ไปรบ คันแม่นย่างไปก็สิรบกวนซุมเพิ่นนอนอยู่นี่เพิ่นนอนกันสนั่นอยู่นี่นางเอกเพิ่น
อืม
เอาขอจักคลิปแหน่บัดนี้ ก่อนสินอนนี่ก็จะนอนคือกันนะครับสินอนจักเงียบก่อน พักผ่อนพระวรกายก่อน พักผ่อนร่างกายสักครู่
อืม
นะครับ เมื่อคืนนี่ได้นอนอยู่ เงียบหนึ่ง
อืม
ไปฮอดก็ไปอั่นเอาตู้ลำโพงเอาหยังลงไปต่อให้เพิ่น
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่น ยามมื้อเช้าเพิ่นก็เอาพระมาสวดนะก็ใส่เครื่องเสียงข้อยแหละ
อืม
ได้ย้อนอยู่ยังว่าโอ้ขอบคุณเสี่ยวน้ำหลายยังว่าได้ย้อนอยู่เด้เครื่องเสียงนี่ ข้าวได้นอนเงียบหนึ่งเพิ่นก็มาปลุก ซีนมาแล้วซีนมาแล้วซอยจุเพิ่นว่า
อ๋อ
เออ
จัดเลยบัดนี้
ได้ซอยจุเลยบัดนี้ จัดซอยจุแจ่วเพี้ยวขมๆคักขนาดพี่น้องเมื่อคืน นอนกำลังว่าสิไปนอนอีกบัดนี้
นับตั้งแต่นี้ต่อไปบ่ได้กินข้าวแลงเด้อบัดนี้
เป็นหยัง
ใส่ชุดบ่ได้
อ้วน จะอ้วนติ สุดใหม่เจ้าแล้วไปสุดอันใส่เพชรใส่พลอยแล้วไป
เรียบร้อยใส่แล้วเด้มื้อนั้น
อืม
มื้อเปิดวงน่ะ
สีหยัง
สีแดงกับสีฟ้า
ใส่ทั้งสองไหม
อือ ใส่เต้ยลาชุดหนึ่ง
อ๋อ ใส่ทั้งสองชุดแล้วครับ
ใส่ทั้งสองชุด
ใส่อยู่ดอกเพิ่นใส่จั่งใดก็คือผู้เพิ่นผู้หุ่นงาม
โอ้ย
จันลอยใส่จั่งใดก็คาขี้โผ
จนบ่กินข้าว ถ้ากินข้าวแล้วรูดซิปบ่ได้
แน่นท้อง อืม โอ้แว่นตาอาจารย์มงกุฎพี่น้องแว่นตามันคือสีสันสดใสแต่ป๊าดโธ่ ผู้เฒ่าเต่าแห่งดราก้อนบอลแซดนะครับ จักสิย่างไปไสเมื่อยจั่งใด
ไปเบิ่งหน้าเวทอกเวทีตั่วเนาะเขาติดฟงติดไฟ
บ่บ่ไปดอก อืมเพิ่นไปแล้วเพิ่นไปหลายคนแล้วเจ้าก็ไปแล้วไหม
เอ้าก็ช่องไผช่องมันเนาะ
เบิ่งคันอยากเบิ่งเบิ่งช่องไอ้การชัยเด้อพี่น้องเด้อหน้าเวทีนะครับไปเบิ่งช่องเพิ่นเลย
บอกตอนข้อยมาบ่ทันติดหยังเนาะ
อันนี้ก็คือกันแหล้วเพิ่นกำลังสิติด
อืม
อืม ไปเห็นพ่อใหญ่น่ะนั่งอยู่หั่นเอารถเข้ามาว่าเห็นพ่อใหญ่ยังก็พ่อใหญ่เต็ม
โอ
นี่นั่งอยู่พู้น
้ ข้อยถามก็บ่ปาก
โอ้
ยิ้ม ยิ้มอยู่สงสัยเมื่อย <laughs> สงสัยเมื่อย
โอ้ งานแรกเป็นจังไดเนาะ บ่ไปสัมภาษณ์เพิ่นน่ะ
ก็สิโอ้ไหวบ่น้อกูพู้นแหล้ว
บ่ไปสัมภาษณ์แล้วในงานแรกเป็นยังไงบ้างพ่อใหญ่เต็ม
เออไปติล่ะ
หือไปเมื่อยยังว่าว่าสินอนผูกเปลไว้แล้วพี่น้องกันน่ะผูกเปลข้างหลังว่าสิเงียบจักบาดว่างั้นคือจังว่ามี เอฟ ซี มาหาเอื้อยจังไดว่างั้น
ก็เพิ่น เพิ่นว่าเอ้า เพิ่นว่าเอ้า คืออั่น ตัวจริงกับในอั่น
คือน้อยแท้
คือผู้น้อยแท้เพิ่นว่า
อื
อ้าว คนไคแหน่เนาะว่าซั้น
ม คือผู้น้อย
ถ่ายรูปออกมามันเฒ่าซื่อซื่อ
เพิ่นดีต่อเพิ่นว่าคือจ่อยแท้นะเฮ้ยก็สิยิ้มวุ้ยๆเนาะถูกใจไว้ในกันว่าจ่อย
อืมคือจ่อย อั่นแม่ แม่จ่อยแฮ่งว่า โอ๊ย อย่ากินหลายเด้อยาขาวน่ะเพิ่นว่า
เอ้า
ข้อยบ่ได้กินยาขาวข้อยว่า
เจ้ากินยาขาวติ
เออ เลาว่าเจ้าไปหากินยาขาวมาติเพิ่นว่า
บ่ได้กิน
ข้อยบ่ได้กินข้อยบ่ออกแดดซื่อซื่อ
คนคนบ่อยู่แต่ในถ้ำ
แม่นอยู่แต่ในห้องเนาะ
อืมคนบ่ค่อยได้ออกแดดอืม
ข้อยนอนเว้าเด้อพี่น้องข้อยอั่นเมื่อยคือกันขับรถ
บ่เป็นหยังผมก็สินอนจักหน่อยนี่ล่ะเฮ็ดคลิปแล้วนี่สิบนาทีผมก็สินอนกันครับทักทายพี่น้องซื่อๆดอก
พู้นจารย์เปียกก็สิฟ้าวเมือคือกันเลา ฟ้าวเล่นฟ้าวเมือ
พ่อเฒ่าเนาะเสียใจนำจันเปียกนำอยู่เด้อจันเอ้ยพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเพิ่น
ครับ
นะครับเดี๋ยวจังกินทานนำกันเฮา
ครับ
เนาะเออบ่
แม่นแม่นเผามื้อใด มื้ออื่น
มื้ออื่นมื้ออื่นครับ
บ่ทันได้กินทานนะบ่
ป๊าด มื้ออื่นสิเมือฮอด
เมื่อท่านอยู่ดอกเพิ่นเผาเพิ่นเผาแรงไหม
ตื่นทันบ่ล่ะ
แต่ว่าผมคิดว่านี่คันบ่ทันผมผมก็สิลาบอสก่อนบ่ทันว่าสิให้ไอ้หลอยนี่พากลับก่อนเลยนะกลับตีสามตีสี่จั่งซี้แหมครับ
อืมเอาเอาเดี๋ยวเป็นธุระช่วยกันเนาะ
ครับ ครับครับผม
อืมอ่านเห็นว่ามาอีกแล้วอาจารย์เปียกเล่ากะพ่อเฒ่าเสียนะครับเพิ่นก็เลยว่าสิขอบอดเมื่อแต่เว้นเนี่ยก็จักตีสามตีสี่จังซี่นะช่วงเตยลาก็ให้น้องบ่เอาจังได๋จะคุยกันให้เพิ่นคุยกันเอานะครับอาจารย์ลอยก็สิเป็นธุระอีกคือเก่าหั่นล่ะคือสิเบิดฉากแล้วล่ะพระอาจารย์เปียกเมื่อพ่อเฒ่าเพิ่นก็เสียอีกนะครับเสียเมื่อวานบ่หรือมื้อนี้มื้อนี้เด้เนาะ
ว่านนี่ว่าน
เสียเมื่อวานนะครับอ่ะนี่ล่ะความเป็นความตายพี่น้องเอ้ยบ่ว่าไผดอกก็เป็นกำลังใจผู้อยู่นะครับสู้กันต่อไปนะครับ
หยังน้อ
นี่พ่อใหญ่หวังมาแล้วพ่อใหญ่หวังมากินไอติมติรถไอติมไปว่างั้นไหมมามาพี่มานั่งพี่เย็นๆพี่ฮะอืมมาอาบน้ำนี่เด้ห้องน้ำบ่แม่นบ่
นี่ก็สิไปอาบกันแล้วจักสี่โมง
นี่เด้เราค่อยขั้นนำเอาบัดนี้เก่าตวดๆอืม
ก็ให้อาบติเด้อ ข้อยบ่อาบดีกว่าข้อยย้านข้อยคัน
แม่นบ่ถูสบู่บ่มีค่อยขั้นจะได้มันกินอยู่ติ
เมาคือกัน คันคือเก่า
มันยังแห้ง คือยังบ่มีเหงื่อมีแห้งแต่แห้งเอารถมาบ่แห้งเอารถไปคือบ่ขี่มาแห้งน้องปันปัน
เห็นบ่คนมาหาหั่น
สามสามสี่คนเห็นแล้วแต่ว่าโซกันอยู่นี่ถามลูกพี่กันใช่ว่าผู้ใดมาหาบ่จักว่าซั่นว่าเพิ่นมาหายังว่าบ่จักอยู่ ก็บ่ฮู้
บ่จักเพิ่นแหม
ก็บ่ฮู้อีหลีล่ะ
เพิ่นติดตามใน YouTube
เพิ่นอยู่กับบ้านนี่ล่ะเพิ่นเบิ่ง YouTube เพิ่นติดตามทาง YouTube แหม น้ำไหลบ่ได้หม้องนี่
เพิ่นว่าอั่นเอามะขามมาให้อยู่แต่ว่าให้ทางหน้าเบิดแล้วว่าซั่น
บ่เข้าบ้าน ไอ้คนไว้บ่แล้วแล้ววะ
ว่าว่าจะว่าคนที่มาบ้านคนที่มาคามบ้านเจ้าคนที่ขอไปเขา
อ่า
ก็ยังว่าเพิ่นเอาทางหน้าหมดเขาเขาเขาบ่ฮู้ว่าข้อยอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นนั้นบาทบ่น่ะ
ฮะ
นั่นต้นนึง
ในบักขามส้มลงนี่แนมไปก็เห็นเลย
เดี๋ยวนี้หาเมี่ยงเมี่ยงที่ผู้มามันปลูกไว้มะขามหวาน
ห้องน้ำนี่มีน้ำไหลบ่ซั่นเด้อเดี๋ยว
มีมีไหลไหล
มีมีมี
ไหลอาบได้อยู่เนาะต่อคิวกันเอา
ไปสิไปล้างหน้าล้างตา
ครับครับ
ไปอาบมาแล้วเหรอวะ
ผมว่าสินอนจะเงียบจังสิตื่นไปอาบดอกผมว่า
ข้อยก็อาบแล้วหมู่บ้าน
เดี๋ยวไปไปรถกัน
โอ้
รถบัสมาจักคัน
สาม
สามคันพ่อใหญ่สุก
รถพยาสูงมาแล้วบ่ฮึ
มาแล้วนี่ได้เถอะเลยอยู่นี่ รถพ่อใหญ่สุกรถผู้ใดคันสีม่วงรถอาจารย์นักดนตรี
อืมรถแม่ลำไย
รถผู้ใดเจ้า เจ้าของเพิ่น แต่ก็อีก
แม่ลำไยสองคันแม่นบ่
บ่ อ๋อ
เขามีรถแปดคัน
จอดพุ่นเบิดเนาะเรียงกันอยู่พุ่นเบิด
เข้าบ่ได้แล้วนี่
มันน้อยซอยมันน้อย เอาผูกเปลี่ยนนอนพักผ่อนซะก่อนจาน ผมก็สิพักผ่อนคือกันอยู่นี่ล่ะโอ้ก็แกอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
แจ้งจังป้างเดี๋ยว
ฮะ
คืนให้ผม
เด้อ นี่ก็คือกันล่ะแจ้งคือกันล่ะซ้ำบ่ได้นอนนี่นี่ พาบ่แล้วไปฮอดก็ตีหนึ่งตีสองแหม ซอยซี้นตีสามตีสี่ตีห้า หกโมงพระมาก็ได้ตื่นแล้วแม่บ่ทันได้นอนอยู่กันนี่ก็ดียังเมื่อยอยู่นี่
แต่ว่ามื้ออื่นเช้านี่เมื่อข้อยสิไหวบ่นี่ข้อยต้องจอด
แน่เจ้าก็บ่เอารถมาทีแรก
เพิ่นอั่นคนขึ้นหลายแหมเบาะละสองคน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลยอะเอารถไป
ก็เลยได้เอามาจอดเรียงกันอยู่นี่กับรถข่อยนี่ล่ะ มื้อแลง
บ่แม่น
มื้อแลงเราแต่งตัวอยู่รถพี่ก็ได้เด้อเนาะ
เผลอๆนี่ข้อยสิได้นอนอยู่นี่ก่อนจักสองชั่วโมง
ไอ้นวดนะครับ
เป็นหยัง
เอาผูกจานผูกผูก
ผูกเลยผูกเลย
นวดนะครับ
เจ้าสินอนจักสองชั่วโมงเจ้าจังสิเดินทางว่าซั่นเถาะ
แม่น แต่ว่านอนบ่หลับดอก
อืม
จอดนอนปั๊มไว้
เนี่ยจอดนอนอยู่นี่แหล้ว สตาร์ทเครื่องนอนแล้วจักสองชั่วโมง นอนจานลอย
สตาร์ทเครื่องนอน น้ำมันเบิดประมาณสี่สิบบาทสองชั่วโมงชั่วโมงละยี่สิบ บึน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 อยู่ มาแล้วพออาทิตย์มาแล้วโอ้ขอเห็นคือไลฟ์สดขนาดนี้เลย พอตั้งกล้องใส่ก็ยังไลฟ์สดนี่เลย ลูกพี่
ถ่ายคลิปบ่
ฮะ
ถ่ายคลิปบ่
พออาทิตย์ถ่ายคลิป พออาทิตย์เราถ่ายคลิปซะนี่เลย ถ่ายคลิปบ่เจ้าขึ้นให้ฮู้ได้ยินเสียงกันบ่
เบิ่งการเว้ากับเว้าอีกแบบหนึ่งถ่ายคลิปอีกแบบหนึ่ง
อ่า
การถ่ายคลิปสิถามดู
คนนี้หยังคือ
คือเจ้าเจ้านั่นแหละ
มาคนหลังหลายแต่ว่า
พี่น้องมาฮู้เลยนะคันว่าพี่น้องนี่ฮู้เลยนะครับนั่นมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องครับ
แต่ว่าเข้มก็ม่วนใส่อีกแบบหนึ่งเลยเว้ย
แนวอะไร
สวัสดีครับพี่น้อง
รู้รู้รู้ว่ารู้ได้ครับผมเขียนว่าใช่
สวัสดีครับพี่น้อง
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 เปิดหัวเขาเจ้าขึ้นย่องแต่เปิดหัวตัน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 มาเปิดหัวไหมพอที่พอที่เปิดหัวไหม
เออคักขนาด คักขนาด
เปิดหัวยัง
สวัสดีครับ
เปิดหัวแบบใด
เปิดหัวไปพอปัญญาไหม
ตี
ทัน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 ทั
คอยเฮ็ด
เฮ็ดแบบใดเฮ็ดแบบใด
นี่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 เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งนี่
นนี่นี่
นะเอาดนตรีลำเพลินใส่เนาะ
แม่นครับนี่ก็ใช่เรากันตีลำเพื่อนใส่ไหมฟังทีละ
นี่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 
เฮ็ดแบบใดเฮ็ดแบบใด
เขาเฮ็ดให้
ให้ผู้ใดเฮ็ดให้
นั่นเห็นบ่ล่ะเออเปิดหัวขึ้นมาก็แม่นรถนะการใช้ Official บัดนี้บ่มีคลิปบัดนี้ลง
เออนี่เฮาสิเปิด ผู้ใดเฮ็ดให้
แบ่ง
ลงแต่หัวเอาซื่อ
เด้
แบ่งนะฮะกักชื่อ
ผู้ใดเฮ็ดให้
เอาโอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับมาฮอดแล้วบอกข่าวบอกพี่บอกน้องซื่อๆดอกว่ามาฮอดแล้วเด้อนะครับมาฮอดแบบเมื่อยๆนี่ล่ะ
แบ่งนี่ว่า แบ่งหน่อยนะ
พี่น้องครับ
นะครับขับรถไกล นะครับตึงบ่ได้รับได้นอนนะว่าสินอนจักงีบนะครับ
จักกิโลจากกันคุณมา
สองร้อยกว่าครับ
ป๊าดโถ่
ไปบัตรแพงจักโลคือบัตรนี้
ไปบ้านแพงก็สิประมาณร้อยกว่าโลนี่ล่ะ
ร้อยกิโลนึงดิ แต่บ่ไกล
บ่ไกลซ้ำพูดมาพี่ดอกเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับไปละครับพี่น้องเมื่อยยังสินอนแล้วไปลูกพี่เฮายาว
นอนแน่นอนแน่
นอนนอนนอน
เอานอนนอนนอน
จะทายหลาย
นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า